Good morning and welcome to Good Morning News Today. Well, we have many things to talk about. Let's start with this Thailand news.
สวัสดี ค่ะ ขอต้อนรับชาวรมบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกกลับสู่อ้อมกอดอันแสนอบอุ่น ก่อนที่เราจะไปเคารพธงชาติกันนะคะ เรามาฟังเพลงให้ชื่นใจ ต้อนรับเปิดเทอมกันดีกว่าค่ะ
มองดวงตะวันก็เป็นใจมองดูฟ้าก็เป็นใจมองดูท้องทะเลทะเลก็ยิ้มให้เราใช่ไหม
อ้าว นั่นไง เฮ้ยถึงบ้านอ่ะ
ฟังสิฟังสิลมกระซิบว่าไม่ต้องกลัวอะไร เราแค่ออกไปผจญภัยตามที่ฝันในใจเราบนถนนยาวๆไกลๆที่มีแค่เธอและฉัน ดูสิดูสิดูดอกไม้ก็ยิ้ม
เฮ้ย มีคนกล้าดีมานั่งที่เหรอเว้ย จัดเลยปะ ปะปกติก็นั่งพอนะเว้ย ทำไมวันนี้มานั่งไม่พอวะ
ขอโทษค่ะพี่
สะใจว่ะแม่ง รักค่ะ
ทำไมเสื้อไม่ยัดคะ ยัดเดี๋ยวนี้ แล้วหูฟังก็ไม่ต้องใส่ ถือมาค่ะ
เป็นไงบ้างอะสบายดีไหมโคตรคิดถึงแกเลยอะ
ไม่เห็นคิดถึงกันเลย เรารอเล่นน่ะคิดถึงเหมือนกัน
ทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเชิญนั่งค่ะ ขอบคุณค่ะ เอ่อเนื่องจากจะเป็นวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษานะ ให้ทำเป็นกลุ่มกลุ่มละห้าคน ขอบคุณค่ะ พิมพ์ เอม แล้วก็คาราเมลเราอยู่กลุ่มด้วยกันปะ
วันเสาร์เจ็ดโมงครึ่งห้ามมาสายนะ
คาราเมล ถ้าไม่รังเกียจไปกับเราปะ
รังเกียจ ไม่อ่ะไปคนเดียวดีกว่านะ สะดวกกว่า ขอบคุณนะ
ถ้าคาราเมลมาแล้วไม่เจอใครล่ะ
งั้นพวกเธอเข้าไปก่อนเถอะ เดี๋ยวเรายืนรอเอง คาราเมลคงไม่มาหรอกนะ
นั่นไงช็อกโกแลตมาแล้ว
มาทำอะไรวะ นัดเจ็ดโมงครึ่งมาเก้าโมงครึ่งเนี่ยนะ
คาราเมลก็อาจจะมาทำวัดเย็นมั้ง
ไอ้นี่มันงานกลุ่มอะดูมันแต่งตัวดิ นี่มันในวัดนะเว้ย
จะกลับยัง เสียเวลา และชุดเนี้ย ไม่เหมาะสมตรงไหน สวยดีออก
แบบนี้วะ กูก็อยากกลับเหมือนกันนะ
โห ชุดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวเราไปทำเองที่โรงเรียน
จะแสนดีไปไหน เพื่อนนางเอกหรือไง แย่อยู่แล้ว ไม่รู้ตัวอีกโง่
แต่แย่แค่ไหนอะไม่ต้องไปพูดกับมันหรอก
ไปกินข้าวกัน
เออมิวป้าไปกินข้าวกัน
ไปก็ไปฟ้าวไปน้องลา บ่ต้องหัวซาบ่ต้องมาสนใจอา
เมลทำไมกินข้าวคนเดียวล่ะ เพื่อนอะไปไหน โหน่ากินอ่ะ กินได้ปะ อร่อยจัง ขอบคุณนะ
เฮ้ย แกทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะฉันกินข้าวคนเดียว เดินคนเดียว ทำอย่างนี้ได้ไงวะ
ก็ดูแกทำตัวดิ
เราขอโทษนะ เราจะไม่ทำนิสัยแบบนี้อีก และเราสัญญาว่าเราจะปรับปรุงตัวเอง เรากลับไปเป็นเพื่อนกันนะ
มามานั่งด้วยกัน
มาด้วยกันสิ
ใจแบบไม่
เลิศค่ะ
มีอยู่สาม
เกียรติไปกับเราไหม
เจอเราล่ะ แฉะเมลมาแล้วไม่เจอเราล่ะ อีเมลไง ฮาโว
อ้าวคาราเมลทำไมไม่กินข้าวคนเดียวล่ะเพื่อนหายไปหมด แมวเราไม่กินข้าวคนเดียว อ้าวคาราเมลทำไมไม่กินข้าวคนเดียว
เออหุยอร่อยอ่ะ
อร่อยอ่ะ
เอาใหม่ดิ
จะหมดแล้ว เดี๋ยวน้ำลาย
บอกว่าอร่อยอ่ะ
อร่อยจัง
ไม่ มันไม่เหมือนกันอ่ะ อร่อยอ่ะ
ไม่จะเอาอร่อยจัง
เออ
ยูหู
No.